สาเหตุก้อย อรัชพรอารมณ์แปรปรวนมีแค่โตโน่ที่เยียวยาได้ เป็นอีกหนึ่งนักร้องพระเอกสุดฮอตขวัญใจสาวๆสำหรับโตโน่ภาคินล่าสุด หนุ่มโตโน่มีโอกาสเป็นแขกรับเชิญในรายการถ้าหนูรับพี่จะรักป้า EP 119 ดำเนินรายการโดยก้อยนัตตี้ดรีม มีบางช่วงบางตอนคำพูดหนุ่มโตโน่ทำก้อยร้องไห้ก้อยบอกต่อว่าพี่โตโน่มีโมเมนต์ขี้หึงขี้หวงแบบนี้บ้างไหม โตโน่บอกว่าไม่เลย ก้อยถามต่อว่าเพราะเราผ่านชีวิตมาเราเลยเปลี่ยนหรือว่าพื้นฐานเราไม่เป็นอยู่แล้ว โตโน่บอกว่านิชาเป็นความสิ่งดีงาม ไม่รู้จะหาคำไหนมาบอกก้อยเข้าใจไหม ต่อให้วันหนึ่งเขาชอบคนอื่นเราก็รู้สึกเป็นสิ่งที่ต้องดีกับชีวิตเขา เราเลยไม่ได้ไปคิดถึงตรงนั้น เราอยากให้เขามีความสุขจริงๆ เขาเป็นผู้หญิงคนเดียวที่ดูแลทั้งบ้านตั้งแต่อายุ 20 ก้อยบอกต่อว่าพี่ช่วงนี้หนูเซนซิทีฟเรื่องตัวเอง คือช่วงนี้ก้อยอารมณ์สวิงแล้วก็แบบว่าให้พี่โตโน่ฟัง แต่ว่าก้อยจะไม่บอกทุกคน ก้อยจะบอกพี่โน่แค่นั้น ให้พี่โน่เยียวยาอยู่ค่ะช่วงนี้ ไม่รู้ว่าสาวก้อยเป็นอะไรแต่ขอส่งกำลังใจให้นะคะ